ฉันคือผักบุ้ง ผู้หญิงที่รูปร่างไม่เหมือนใคร อ้วน ดำ ถูกบูลลี่ ถูกมองข้าม และแม้แต่คนที่ฉันรักมากที่สุด ก็ยังเลือกที่จะทิ้งฉันไป และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของฉัน หวัดดีเพื่อนๆ เราขอนั่งด้วยคนนะ
ใครเพื่อนแกวะ เออเพื่อนใครเนี่ยบวมเหมือนกบเลยเพื่อนแกปะ
ไม่ใช่อ้วนอยู่กับโอ่งใครจะเป็นเพื่อนวะ
อี ขยะแขยง
อีอ้วน
ฮัลโหล
อีอ้วน ขยะแขยงเนาะ
สวยเลย
เออ
ไปแล้วว่ะ
รับไม่ได้ละสิถึงได้หนีมาห้องน้ำอ่ะหัดกินยาลดน้ำหนักบ้างเนาะ
จะได้สวย
ผอมๆพวกฉันน่ะ
ไปกินอะไรดีไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมที่ไหนดีหลังมอได้ได้ ให้ใครอะนะ แฟนคนอ้วนนะใช่ไปทักเขาไหม ดูคลิปแฟนมันหรือยัง
คลิปอะไรอ่ะ
เขารู้กันทั่วโรงเรียนแล้ว
ยังไม่รู้เลยไหนขอดูหน่อย
คลิปนี้
ฮัลโหลผักบุ้ง มาหาหน่อยได้ไหมเรามีเรื่องจะคุย ได้ได้รีบมาเลยนะ ผักบุ้ง คลิปนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมเธออ้วนอย่างนี้อ่ะ เราเลิกกันเถอะ
อย่าเลิกได้ไหม
ขยะแขยงมากเลย อยู่กับโอ่งอ่ะหัดกินยาลดน้ำหนักบ้างเนาะ
สวย
ผอม
เราเลิกกันเถอะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยูยูกับนีนี่เนี่ยมีของดีมานำเสนอรับรองว่า ใครอยากหุ่นสวยทันใจเนี่ยต้องดูไลฟ์นี้ให้จบนะคะ
นี่ค่ะทุกคนยูนิพลัสยาลดน้ำหนักสูตรลับเฉพาะจากต่างประเทศนะคะ กินแล้วลดน้ำหนักลงไวมาก ไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายให้เหนื่อยค่ะ
จริงนะคะทุกคนยูยูเนี่ยใช้แล้วนะคะภายใน 7 วันเนี่ยลดตั้ง 5 กิโลแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยยูยูใส่กางเกง LS ได้แล้วนะคะ
ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็นสมุนไพรล้วนๆ 100% ค่ะไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนค่ะ
แถมลูกค้าที่เคยซื้อมาเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำกันรัวๆรีวิวเนี่ยแน่นมากใครอยากหุ่นปังเหมือนดาราเนี่ยรีบพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ของมีจำนวนจำกัดไหมคะคุณยูยู
มีจำนวนจำกัดค่ะทุกคนหมดแล้วหมดเลยนะคะ
จะซื้อดีไหมนะ จะซื้อดีกว่า เฮ้ยผอมจริงด้วย สวยขึ้นนะเราเนี่ย
ไหนบอกว่ายานี้มันดีไง ทำไมถึงได้โทรมขนาดนี้
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
ค่ะหมอ หนูกินยาลดน้ำหนักที่แม่ค้าเขาขายใน Facebook แบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ากินแล้วผอม ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ หนูก็เลยเชื่อซื้อมากินค่ะ ตอนแรกก็ลดจริง แต่ตอนนี้หนูทั้งเหนื่อยทั้งหายใจไม่ค่อยดีด้วยค่ะ
อาการพวกนี้เกิดจากยาลดน้ำหนักที่คนไข้กินเข้าไปค่ะ จะไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากอย.ยาพวกนี้มีสารอันตราย เช่น สารกดประสาท ก็สารเร่งการเผาผลาญทำให้ร่างกายทำงานผิดปกติ หัวใจและปอดทำงานหนักผิดปกติค่ะ
หนูไม่น่าหลงเชื่อเขาเลยค่ะหมอ แม่ค้าบอกซะหนูคิดว่ามันปลอดภัยจริงๆ
ไม่เป็นไรนะคะคนไข้ สิ่งสำคัญคือคนไข้ได้เรียนรู้แล้ว ต่อไปถ้าเกิดว่าจะซื้อยาหรืออาหารเสริมอะไร ต้องตรวจสอบให้ดีๆว่าเลขอย.ถูกต้องไหม และถ้าเกิดว่าจะลดน้ำหนักควรมาปรึกษาแพทย์ เพื่อที่จะแนะนำการออกกำลังกายที่ถูกต้องก็การควบคุมอาหารที่ปลอดภัย
หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ฉันได้เข้าใจว่าความรีบร้อนอาจทำให้เราเสียทั้งเงินและสุขภาพ สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักตัวเอง
วิธีรับมือจากการโดนหลอกชวนเชื่อโฆษณาเกินจริง 1. ตั้งสติก่อนตัดสินใจซื้อ โฆษณามักใช้คำเร้าใจ เช่น ลดทันทีภายใน 7 วัน ควรคิดก่อนตัดสินใจซื้อ
2. ตรวจสอบข้อมูลแหล่งที่มา เช็คใบอนุญาตการรับรองอย.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
เปรียบเทียบข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ศึกษาจากเว็บไซต์ทางการ เช่น กระทรวงสาธารณสุข หรือองค์กรผู้บริโภค
โดยเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สินค้ามีการขึ้นทะเบียนจริง ระบบจะแสดงข้อมูลดังนี้
4. ใช้วิจารณญาณ ถ้าโฆษณาเกินจริง เช่น หายป่วยทุกโรค ผอม 10 กิโลภายใน 3 วัน ให้สงสัยได้ว่าโฆษณาไม่น่าเป็นจริงค่ะ
โดยกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีดังนี้ 1. กฎหมายมาตรา 4 พรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่เป็นเท็จโฆษณาออนไลน์จำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
2. พระราชบัญญัติยา พ.ศ. 2510 ต้องได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ก่อนตีแพร่